อย่างแรกก็จะเป็นทำ test ก่อนให้เรารู้จุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของตัวเอง step 2นะคะ พอเรารู้จุดอ่อนของตัวเองแล้วเนี่ย เราก็มุ่งไปใน part นั้นเลย เน้นไปที่ part นั้นว่าเราอยากเสริม part ไหนให้เราคล่องนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันประพัฒน์นันทชัยสาร ชื่อเล่นชื่อมินนี่นะคะ จบการศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีค่ะ สอบติดรอบ admission คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็อยากเข้าคณะนี้นะคะ เพราะว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผลักดัน แล้วก็ยกระดับการศึกษาในประเทศค่ะ อยากนำความรู้ความสามารถจากการศึกษาในคณะนี้ไปช่วยต่อยอด แล้วก็ส่งมอบให้กับเด็กๆในอนาคตค่ะ ของหนูใช้เป็น TGAT TPAT PAT 5 นะคะ แล้วก็ A-Level ภาษาอังกฤษค่ะ ของหนูนะคะก็จะเป็น 4 step เลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นทำ test ก่อนให้เรารู้จุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของตัวเอง step 2นะคะ พอเรารู้จุดอ่อนของตัวเองแล้วเนี่ย เราก็มุ่งไปใน part นั้นเลย เน้นไปที่ part นั้นว่าเราอยากเสริม part ไหนให้เราคล่องนะคะ step ที่ 3 นะคะก็คือการแบ่งเวลาค่ะ basic ของหนูเลยคือ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยรู้สึกอยากอ่านมากๆ ก็จะ 6 ชั่วโมงรวด แล้วก็มีแทรกพักเบรกมาบ้างค่ะ แล้วก็ step สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการหาที่เรียนพิเศษค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยหนูชอบให้มีคนอธิบาย แล้วก็สอนไว้ก่อนที่หนูจะไปหาอ่านเองจริงๆ ตอนสุดท้ายค่ะ หนูก็จะบอกกับตัวเองตลอดค่ะว่าให้ทำให้เต็มที่ที่สุดผลจะออกมาไงก็เต็มที่ที่สุดแล้วก็ได้แค่นั้นค่ะ แล้วก็การมีที่ปรึกษาที่ดีก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นในกรณีของการสอบ TGAT TPAT อย่างนี้หนูว่ามันก็ค่อนข้างสำคัญค่ะ เพราะว่า trick หรือว่าเทคนิคต่างๆ ในการสอบเนี่ย เราไม่สามารถหาได้ในรั้วโรงเรียนค่ะ ต้องมาหาเรียนพิเศษเพิ่มเอาค่ะ ตอนแรกเห็นเพจใน Facebook ค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็แนะนำมาด้วย แล้วหนูก็อยากเข้าจุฬาด้วยค่ะ ก็เห็นว่าพี่ๆบางคนเนี่ยก็จบจากจุฬาก็เลยอยากได้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาจากพี่ๆค่ะ เทคนิคการสอนหนูว่าก็เข้าใจง่ายดีค่ะ โดยเฉพาะTGAT part 2ของครูเจตค่ะ เป็น logical thinking หนูว่า trick การหมุนกล่องมันดูง่ายเข้าใจง่ายดี แล้วก็หนูว่าสามารถนำไปสอนเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ ของคุณหนูก็GAT ภาษาอังกฤษค่ะ หนูก็ได้พวกสำนวนแล้วก็พวก grammar อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ แล้วก็GAT part 3 part นวัตกรรม หนูก็ได้แนวทางในการวิเคราะห์โจทย์ด้วยว่าต้องอ่านโจทย์ยังไงคำตอบเป็นแบบไหน มันถึงจะลงตัวกัน ค่ะสำหรับน้องๆเด็ก 68 แล้วก็น้องๆรุ่นในอนาคตนะคะ ที่จะสอบ admission ก็อยากให้น้องๆเนี่ยรีบเตรียมตัวกันเอาไว้นะคะ เพราะว่าคะแนน TGAT TPAT A-Level เนี่ยมันก็สำคัญหมดเลยทั้งในสายวิทย์คณิต แล้วก็สายศิลป์ภาษาค่ะ เพราะยังไงมันก็ต้องใช้อยู่ดีนะคะ ถึงเราจะยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยอยากเข้าคณะหรือว่าชอบเรียนสายอะไรก็ตามเนาะส่วนถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาพี่ๆ Education Consultant ที่ megastudy ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากทดลองเรียนนะคะ ก็มีให้ทดลองทุกวิชาเลยค่ะ โดยน้องๆนะคะ กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ สอบได้คะแนนดีๆ แล้วก็เข้าคณะ แล้วก็มหาลัยที่อยากเข้านะคะ สู้ๆค่ะ
Study.